สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ เป๊ปยกเดอบรอยน์ผ่านบอลเฉียบอันดับ 2 แข้งที่เคยคุม โดยข่าวนี้ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยกย่องเควิน เดอบรอยน์ว่าเป็นนักเตะที่ผ่านบอลได้เก่งที่สุดเป็นอันดับ 2 หากนับเฉพาะบรรดานักเตะที่เขาเคยร่วมงานด้วยในฐานะกุนซือ ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเดอบรอยน์ได้รับคำชมจากหลายฝ่ายว่าเป็นหนึ่งในคนที่ผ่านบอลได้แม่นยำที่สุดในยุคนี้ โดยผลงานของเขาก็ช่วยให้ซิตี้นะครับได้แชมป์หลายต่อหลายรายการครับ แต่ดาวเตะชาวเบลเยียมก็เตรียมจะแยกทางกับทีมเมื่อหมดสัญญากันในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ หลังโดนถามว่า 3 นักเตะที่เคยร่วมงานด้วยคนไหนที่ผ่านบอลได้ดีที่สุด คนหนึ่งคือเมสซี่ ส่วนอีก 2 คนน่ะเหรอ ขอผมคิดหน่อย โอเค เอาเป็นว่าผมให้เควิน เดอบรอยน์เป็นอันดับ 2 แล้วกัน เมสซี่คือคนที่ทำได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา เพราะเขาผ่านบอลเข้าไปในจุดที่ใกล้กับกรอบเขตโทษได้ดีมากๆ แต่เควิน เดอบรอยน์ก็ทำได้ดีเช่นกัน เขาทำประตูได้เยอะ แอสซิสต์ได้บ่อย ผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ดี และเป็นคนที่เก่งมากๆ มันเป็นความสามารถที่โดดเด่น นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาคือหนึ่งในนักเตะที่สุดยอดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้ เขาเป็นนักเตะที่พิเศษสุดๆ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอล ดูบอลสด ดูบอลฟรีตามมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ